บีม กวีเผยนิสัยลูกแฝด น้องพีน้องธีร์ รับรู้กับตัวหลังโตมีน้องสาวยิ่งเห็นชัด บีม กวีสุดปลื้มลูกชายฝาแฝด พี่ธีร์น้องพี ฮอตยิ่งกว่าพ่อเฉลยแล้วออย ภรรยา ท้องลูกแฝดหญิงได้ 5 เดือน เผยอยากมีลูกหลายคนอบอุ่นดี เรียกว่าตอนนี้ลูกชายฝาแฝด พี่ธีร์น้องพี วัย 2 ขวบของพ่อบีม กวีตันจรารักษ์ และหม่ามี้ออยอติพร ฮอตสุดๆ กลายเป็นขวัญใจแฟนๆทั้งประเทศแล้ว เอ็นดูความน่ารักช่างพูด ล่าสุดนักร้องหนุ่มบีม กวีได้เปิดใจกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ถึงความฮอตของลูกแฝดที่ตอนนี้ยอมรับว่าดังยิ่งกว่าพ่อแล้ว พร้อมอัปเดตเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ ภรรยาท้องลูกแฝด 5 เดือนแล้ว พร้อมเฉลยได้ลูกแฝดหญิงด้วย ตอนนี้น้องที น้องพี ลูกชายฝาแฝดกลายเป็นขวัญใจแฟนๆทั้งประเทศ ในฐานะเป็นพ่อรู้สึกอย่างไรที่หลายคนชื่นชอบเอ็นดูลูกเรามากขนาดนี้ ก็ต้องรู้สึกภูมิใจ ไม่คิดว่าคนจะชอบเขาเยอะขนาดนี้ เผยว่าคนอาจจะชอบที่เขาพูดเก่ง เขาเป็นคู่แฝด เขาก็จะคุยกันเอง เวลาคุยกันเหมือนเห็นผู้ใหญ่ตัวเล็กๆคุยกัน มันเลยดูน่ารักเนอะ คนอาจจะชอบเขาตรงนั้น ก็เลยรู้สึกว่าน่าหมั่นเขี้ยวดี คนเอ็นดูน้องพีคำพูดเหมือนผู้ใหญ่ ไปเอาคำนี้มาจากไหน อย่างเช่น หายแล้วมั้ง ผมว่าเขาก็จำมาจากที่พวกเราพูดกับเขานั่นแหละ ผู้ใหญ่พูดกับพ่อแม่พูด ให้เขาได้ยินบ้าง หรือพูดกับเขาเองบ้าง แต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าบางคำเขาสามารถเอามาเรียงเป็นประโยคใหม่ด้วยตัวเขาเอง หรือคิดก่อนที่จะพูดอย่างเช่น หายแล้วมั้ง ใช้คำว่ามั้ง เขารู้วิธีการออกเสียงให้รู้สึกว่านี่ไม่ใช่คำพูดของเด็กแล้วมั้ง และคำว่าระวังรถติดนะ แค่นี้มันก็โอเคแล้ว แต่ว่ามันมีต่อ ถ้ารถติดนะ เดี๋ยวจะไปช่วย เฮ้ย ไปช่วยอะไรลูก บางทีมันเป็นคำที่เขาคิดได้ มันมีเหตุมีผลในความคิดเขา มันอาจจะเป็นความน่ารักตรงนี้มั้ง ที่ทำให้คนชอบ บางทีเรายังเซอร์ไพรส์กับคำพูดของลูก ใช่เซอร์ไพรส์ครับ บางทีเราฟังเขาคุย บางจังหวะเราอาจจะไม่ได้ถ่าย เขาพูดแบบนี้ตลอดนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ถ่ายตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่เขาพูด เราไลฟ์ผมไม่เคยบอกให้ลูกพูดอะไรออกมา โอเค เราอาจจะมีสอน แต่ว่าในบางจังหวะ เขาจะพูดออกมาด้วยตัวเขาเองเกือบทุกวัน น้องพีจะพูดเก่งกว่า อย่างตอนพี่ชายเขาทำน้ำหก แล้ววิ่งหนีไป แล้ว เพราะว่าพ่อแม่เริ่มดุแล้ว แม่มาเช็ดโต๊ะ พับพีเขาเดินเข้ามาแล้วพูดว่า เดี๋ยวช่วย หม่ามี้เช็ดโต๊ะดีกว่า เช็ดไปแล้วเขารู้ว่าถ้าพูดประโยคนี้เป็นการแกล้งพิธี เขาก็จะพูดว่าทำไมพิธีทำน้ำหกเนี่ย ทำไมอ่ะ ทำไม คือใส่อารมณ์ด้วย แล้วก็พูดย้ำเหมือนขยี้พี่ เราฟังแล้วรู้สึกว่านี่มันคือเด็กเหรอวะ นี่คือลูกเราเหรอวะเนี่ย มันตลกดีครับ แล้วมุมแบบนี้ผมเห็นบ่อยมาก เช้ากลางวันเย็นเลยนะ เพียงแต่ว่าบางทีถ่ายไม่ทันบ้าง เราเห็นแล้วก็อยากจะแชร์ให้คนดู